กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับฟิล์มมิโดเซียนะฮะ ก็มาเล่นใน ภาพ ultra นะฮะเนี่ยสวยไหมผมก็ กะจะมารีวิวให้ดูนะครับผม เมืองเงียบมากเลย บางทีมาเล่นภาพ ultra ผมก็กลัวเรื่อง เอฟ พี เอส เหมือนกันนะครับ สวัสดี
ฮัลโหล
เฮ้ย นั่นแน่
เฮ้ยคุ้นคุ้น <laughs> ฟิล์มเหรอ
นั่นแน่ เฮ้ยไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้งใครอยู่บ้านสปริงเนี่ย
ใช่ดี เขาเขาเขามาดิ ตีเปล่าตีเปล่า
ใช่ ใช่ฟ้าปะเนี่ย
ใช่จะใครล่ะ
คิดว่าคนอื่นเข้าไปแล้ว รับตี้หน่อยรับตี้หน่อย รับตี้หน่อย
รับละรับละ
โอเค เอ้าเมื่อกี้ฟ้าเอ้าฟ้ามันเล่นนานแล้วเหรอมีคนปะเนี่ยเห็นตั้งโล่ไว้
มีมีมี
มีคนเหรอ
มี
เอ้ย
อ๋อ
ว่าไงอ่ะ เออ
เหลอเหลอ
เอาไงอะบ้านสปริง
ฟิล์มอ่ะจะยอมเป็นปืนเลยฟ้าเป็นเป้า
ไงอ่ะอยากโดนเหรอ
โอ้ยจริงอ่ะ
เพราะฟิล์มจะยิงฟ้าให้
เอาไง
เฮ้ย
พรุนเลย
อยากโดนเหรอ
นายนายอย่าทำเชียวสิเดี๋ยวเดี๋ยวนายเจอปืนเราดูฟังเสียงปืนเราไว้
เออเราอยากนะนาย
ฝั่งนู้นมีคนอะฟ้า
ไปเรา
วัดเปล่าวัดเปล่า
พวกชาร์จเรา
ไปเลย
โอ้ชาร์จโอ้โดนโดน
โอ้ยพวกมันเยอะจริงอะ ฟ้าตั้งตั้งแคมป์ให้ดีนะตั้งแคมป์ให้ดีนะ
ชาร์จดิชาร์จดิ
โอเคโอเค
เฮ้ยเรามาสิงดูซุ่มดีกว่า โหเราไม่ได้เจอฟ้านานอะคิดถึงอยากใกล้ชิดอะอย่าลืมฝังลูกนิมิตกันบ้างนะโยม
<laughs>
มันมากันแล้วอะ
ร้อยหมดแล้วร้อยหมดแล้ว
ดีๆนะ เข้ามาพร้อมกันเลยดีกว่าฮัลโหล
มึงโดนไอ้สัตว์มึงโดน
ตายหนึ่ง ตายสอง ไงกูหล่อละ แค่นี้กูก็หล่อละ
ข้างหลังข้างหลัง
ตายสี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนฟ้า
อยู่กับฟ้า
ใช่เหรอ เดี๋ยวเราช่วย
อ้าว
มันไม่มา โอ้ โอ้โหเกือบตาย เฮ้ยได้ snipe
เป็นไงบ้างอะ หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วได้ snipe ฟิล์มได้ snipe ฟิล์มได้ snipe ฮัลโหล
อ๋อ ดีแล้ว
ได้ชุดเอฟด้วย ไปไปเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วเร็ว เก็บหมดแคนเลย
เก่งจัง
เรามีที่หนึ่งอยากจะชวนฟ้าไปอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เราอยากจะชวนไปเยเอ้ยอยากจะชวนไปทะเล
<laughs>
เราออกมาชมบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่า โอ้โหพระอาทิตย์สวยอ่ะ
เนาะ
ฟ้าเห็นแดดตรงนั้นปะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็ จะหันตูดให้แดดอ่ะ
<laughs>
กูเล่นมุกอะไรเนี่ย
ปี๊บ
<laughs> หันตูดให้แดด ไอ้สัส เมื่อกี้ฟิล์มก็ไม่อยากออกตัวแรงหรอก เพราะว่ากล้องฟิล์มมันแพงอะเออ
อืม อ๋อ
รู้ว่าฟิล์มงงกับหนังสือมากเลยนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ว่าเปิดไปหน้าไหนก็มีแต่หน้าเธออะ
เออพอแล้วเขิน
ไม่ได้เจอนานอะแต่แบบอยากให้รักเรามั่นคงอะ
ไอ้ฟิล์มเหมือนมีคนลงอ่ะ
ไปพร้อมพงก็ลงพร้อมกัน เราว่านะ
อุ๊ยเขินพอแล้ว
เราไปดิเถอะ <laughs> รีบไปเถอะ เร็ว เราอิ่มด้วย เร็ว
โอเค
เดี๋ยวเราคุมให้ เดี๋ยวเราคุมให้
คิดแล้วนะ
โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวยังไงก็ ติดต่อมานะ เดี๋ยวเราให้ ที เอส สามไป เดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน บ๊ายบาย รอบนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะให้เขาดิสไปอย่างดีๆนะฮะ อ่า โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปเมื่อกี้ก็เป็นคลิปจีบสาว อี พี สามนะฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อี พี สี่ ต่อไปนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยเห็นคนขอมานานแล้วผมก็ทำออกมาให้แล้วนะครับผม จะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่คนดูแล้วนะครับ ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวพบกัน อี พี สี่ เนาะ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ